ศิลปะการปล่อยวาง เมื่อใจเบาขึ้น โลกก็สว่างขึ้น สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากมาแบ่งปันเรื่องราวที่อาจจะสะท้อนกับหลายคนในช่วงเวลานี้ เรื่องของการปล่อยวาง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนรู้จักในทฤษฎี แต่พอจะนำมาใช้จริงแล้วกลับรู้สึกว่าทำยากมาก ผู้คนมากมายที่ต่างก็แบกความหนักใจไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธจากอดีต ความกังวลเรื่องอนาคต หรือความผิดหวังที่ยังคอยกัดกินอยู่ในใจ หวังว่าสิ่งที่จะเล่าไว้ในนี้ จะเป็นเหมือนแสงไฟฉายเล็กๆ ที่ส่องทางให้เราเดินผ่านความมืดมิดในใจไปได้อย่างนุ่มนวล และเต็มไปด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เคยไหมครับที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักเดินทางที่แบกกระเป๋าหนักไปทุกที่ แต่เมื่อเปิดดูข้างในกลับพบว่าเต็มไปด้วยของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว บางทีนั่นคือความโกรธจากเมื่อหลายปีก่อน บางทีคือความผิดหวังที่ยังคอยกัดใจ หรืออาจเป็นความกังวลเรื่องอนาคตที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น เราทุกคนเป็นนักเดินทางในเส้นทางชีวิต และส่วนใหญ่เรามักแบกสัมภาระมากเกินไป สัมภาระที่หนักที่สุดไม่ใช่ของใช้ในชีวิต แต่คือความคิด ความรู้สึก และความทรงจำที่เรายึดมั่นไว้ ศิลปะการปล่อยวางคือ การเรียนรู้ที่จะวางกระเป๋าใบหนักนั้นลง เพื่อที่เราจะเดินต่อไปได้อย่างเบาสบาย การปล่อยวางคืออะไร การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ หรือการเฉยเมย แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้อดีต หรือความกังวลครอบงำจิตใจของเราในปัจจุบัน มันไม่ใช่การลืม แต่คือการจำโดยไม่เจ็บปวด ไม่ใช่การไม่สนใจ แต่คือการดูแลโดยไม่ยึดติด เหมือนใบไผ่ที่โค้งงามเมื่อลมแรงมา แล้วเหยียดตัวกลับคืนเมื่อลมสงบ การปล่อยวางคือความยืดหยุ่นของจิตใจ ที่ปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆไหลผ่านไปโดยไม่จับกลุ่ม ลองนึกถึงตอนที่คุณกำลังฟังเพลง คุณไม่ได้พยายามจับเสียงเพลงไว้ในมือ แต่ปล่อยให้มันไหลผ่านหูและใจ แล้วจิตใจก็เบิกบานขึ้น การปล่อยวางก็เป็นเช่นนี้ เป็นศิลปะแห่งการปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านเราอย่างธรรมชาติ พลังแห่งการปล่อยวาง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้น เหมือนกับที่นักฟิสิกส์บอกเราว่า พลังงานไม่สูญหาย แต่เปลี่ยนรูป เมื่อเราปล่อยวางพลังงานที่เคยใช้ไปกับการยึดติด มันก็จะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ใหม่ๆ จิตใจที่เบาขึ้นจะส่งผลให้การตัดสินใจของเราใสขึ้น เหมือนน้ำใสที่เห็นก้นได้ชัดเจน เมื่อไม่มีความขุ่นข้องจากอดีต หรือความกังวลเรื่องอนาคตมาปนเปื้อน เราจะเห็นสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างแท้จริง ลองสังเกตคนที่ดูสงบใจ พวกเขามักมีคำพูดที่นุ่มนวล การกระทำที่ไม่เร่งรีบ และรอยยิ้มที่แท้จริง นั่นเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ สัญญาณแห่งการปล่อยวาง คุณจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังเรียนรู้ศิลปะการปล่อยวาง มีสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่บ่งบอก คุณเริ่มหลับสนิทขึ้น ไม่ใช่เพราะเหนื่อยมากขึ้น แต่เพราะจิตใจสงบขึ้น ไม่มีความคิดวุ่นวายมาคอยกวนก่อนนอน คุณฟังคนอื่นได้มากขึ้น เมื่อไม่ต้องใช้พลังงานไปกับการคิดเรื่องเก่า คุณจะมีพื้นที่ใจให้กับคนที่อยู่ตรงหน้า คุณไม่ต้องการชนะในทุกเรื่อง ความจริงใจกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าการพิสูจน์ตัวเอง คุณเริ่มสนใจสิ่งเล็กๆ รอบตัว เสียงนกร้อง สีฟ้าของท้องฟ้า หรือรสชาติของน้ำเปล่า เริ่มมีความหมาย คุณไม่รีบเร่งเหมือนเดิม เดินช้าลงนิด พูดช้าลงนิด แต่มีความตั้งใจมากขึ้น คุณยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล ไม่ใช่เพราะมีเรื่องดีเกิดขึ้น แต่เพราะรู้สึกเบาใจ คุณใจเย็นขึ้นเมื่อเจอปัญหา ไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจ แต่มองปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ธรรมชาติ วิธีฝึกศิลปะการปล่อยวาง วิธีที่หนึ่งเทคนิคขอบคุณแล้วลาก่อน เมื่อความคิดหรือความรู้สึกเก่าๆผุดขึ้นมา ลองพูดในใจว่า ขอบคุณที่มาเตือน แต่ฉันไม่ต้องการเก็บเธอไว้แล้ว เหมือนกับที่เราขอบคุณแขกที่มาเยือน แต่ไม่ได้ขอให้อยู่ค้างคืน วิธีที่สอง การเขียนจดหมายลาก่อน เขียนจดหมายถึงความโกรธ ความเศร้า หรือความกังวลของคุณ เล่าให้ฟังว่า คุณเข้าใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่กับคุณ แต่ตอนนี้คุณพร้อมจะเดินทางต่อแล้ว แล้วเผาจดหมายนั้นหรือปล่อยให้ลอยน้ำไป วิธีที่ สาม การหายใจแบบคลื่น หายใจเข้าพร้อมคิดว่า ฉันรับรู้ หายใจออกพร้อมคิดว่า ฉันปล่อยไป ให้ลมหายใจเป็นเหมือนคลื่นที่พัดพาความรู้สึกเก่าๆออกไป วิธีที่ สี่ การฝึกพิธีกรรมเล็กๆ ของการปล่อยวาง อาจเป็นการเก็บของเก่าที่ไม่ใช้แล้วไปบริจาค การตัดผมใหม่ หรือการเปลี่ยนเส้นทางเดินทางไปทำงาน การเปลี่ยนแปลงภายนอก ช่วยให้จิตใจปล่อยวางภายในได้ง่ายขึ้น วิธีที่ ห้า การฝึกใช่และอย่าง แทนที่จะต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ลองพูดว่า ใช่ สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว และฉันสามารถเลือกได้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปคำว่าและเป็นสะพานที่พาเราจากการติดอยู่กับปัญหา ไปสู่การมองหาทางออก เลนแห่งมุมมองใหม่ บางทีเราอาจจำเป็นต้องถามตัวเองว่า ความคิดที่ฉันยึดมั่นนี้ มันช่วยให้ฉันมีความสุขมากขึ้นหรือน้อยลง บางสิ่งที่เราเรียกว่าหลักเพนอาจเป็นแค่ความกลัวที่อำพราง เรามักคิดว่าการปล่อยวางคือการอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วมันคือความแข็งแกร่งชนิดหนึ่ง ความแข็งแกร่งที่จะยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และเลือกที่จะใช้พลังงานกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ เหมือนนักสำรวจที่ปล่อยก้อนอิฐหนักในกระเป๋า เพื่อให้เก็บอัญมณีที่มีค่ากว่าได้ การปล่อยวางคือการเปิดพื้นที่ใจให้สิ่งงดงามที่กำลังจะเข้ามา วันนี้คุณพร้อมที่จะวางกระเป๋าใบหนักลงสักใบหรือยัง และถ้าไม่พร้อม นั่นก็ไม่เป็นไร การรู้ตัวว่ายังไม่พร้อม ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางเช่นกัน ฟังแล้วเก็ตข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้ หนึ่ง. การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้อดีตครอบงำปัจจุบัน สอง. ใจที่เบาขึ้นจะส่งผลให้การตัดสินใจใสขึ้น เหมือนน้ำใสที่เห็นก้นได้ชัดเจน สาม. การปล่อยวางคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมายที่เราต้องเลือกทำในแต่ละวัน สี่. ห้า วิธีปฏิบัติง่ายๆ ที่ทำได้จริง ตั้งแต่เทคนิคขอบคุณแล้วลาก่อนไปจนถึงการหายใจแบบเคลื่อน ห้า เจ็ด สัญญาณบอกว่าคุณกำลังปล่อยวางได้ เริ่มจากการหลับสนิทขึ้นไปจนถึงการยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล ขอบคุณที่ฟังถึงตรงนี้ หากพอดแคสต์นี้สร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้คุณรู้สึกเบาใจขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ผมจะดีใจมากครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและจิตวิญญาณ แชร์ให้เพื่อนๆที่อาจต้องการความอบอุ่นเหล่านี้ คอมเมนต์มาแบ่งปันประสบการณ์ หรือเล่าให้ฟังว่าคุณปล่อยวางสิ่งใดไปได้บ้าง เรามาเดินทางไปด้วยกันในเส้นทางแห่งการเรียนรู้และการเติบโต ด้วยใจที่เบาขึ้น และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเป็นย่างก้าวแห่งความสงบสุข เมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ชีวิตก็จะส่งของขวัญที่แท้จริงมาให้